สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะ ข่าวแรกเลยค่ะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะสำหรับไบรตันกับเอเวอร์ตันค่ะ ใครจะไปเชื่อนะคะว่าทีมน้องบ๊วยอย่างเอเวอร์ตันจะบุกมาถล่มทีมที่มาร้อนแรงอย่างไบรตันค่ะ ที่กำลังลุ้นแชมเปี้ยนลีกนะคะด้วยสกอร์ถล่มทลาย 5-1 ค่ะ เก็บ 3 แต้มสำคัญพุ่งพรวดขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 16 นะคะ ในขณะที่เจ้าถิ่นค่ะ แต้มหยุดอยู่ที่ 55 แต้มนะคะ แล้วก็ลุ้น top four เนี่ยยากแล้วนะคะจาก 5 นัดที่เหลืออยู่ค่ะ คู่ต่อไปค่ะสำหรับฟูลแลมกับเลสเตอร์ซิตี้นะคะ หลังจากที่ฟูลแลมค่ะพ่ายแพ้มา 3 เกมรวดนะคะ ในเกมนี้ก็มากอบกู้ชัยชนะได้ค่ะ หลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้โดนฟูลแลมยิงไป 5-3 นะคะ โดยเป็นวิลเลียมแล้วก็ทอมแคนดี้แบ่งไปคนละ 2 ค่ะทำให้เลสเตอร์ซิตี้นะคะ อาการหนักแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องลุ้นหนีตกชั้นแบบสุดตัวเลยค่ะ สุดท้ายค่ะเลสเตอร์นะคะ ก็ยิงไล่ไม่ทันพ่ายแพ้ไปทั้งหมด 3-5 ค่ะทำให้ยังต้องลุ้นหนีตกชั้น โดยเกมต่อไปค่ะจะต้องไปเจอกับลิเวอร์พูลอีกต่างหากด้วยค่ะ มีรายงานเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนที่จะใช้องโตนี่มาร์ซิยานพ่วงไว้ในข้อเสนอขอซื้อเลาตาโร มาร์ติเนสนะคะหัวหอกตัวเก่งของอินเตอร์มิลานค่ะที่ราคา 44 ล้านปอนด์หลังจากที่ทัพปีศาจแดงค่ะเขาได้ตั้งเป้าคว้าศูนย์หน้าตัวใหม่นะคะเพื่อมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อทดแทนโควต้าที่ว่างอยู่หลังจากที่คริสเตียโน โรนัลโดค่ะอำลาทีมออกไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะโอกาสที่จะคว้าตัว2คนนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เนื่องจากว่าประธานสโมสรทั้ง2ทีมยังไม่เต็มใจที่จะปล่อยนักเตะให้ย้ายทีมนั่นเองค่ะอาตูเมโลค่ะยืนกรานว่าจะอำลาหงแดงลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะคะ หลังจากที่สัญญายืมตัวจากยูเวนตุสหมดลงในซัมเมอร์นี้ค่ะ ในตอนแรกลิเวอร์พูลไม่มีแผนเสริมทัพในแดนกลางนะคะ แต่ว่าเพราะอาการเจ็บของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะคะแล้วก็ติอาโกอาคันเทล่าค่ะทำให้สโมสรเนี่ยจะต้องเร่งหามิดฟิลด์รายใหม่มาเสริมทัพก่อนวันปิดตลาดนั่นเองนะคะแล้วก็ไปจบที่ยืมอาตูมาจากยูเวนตุสค่ะมีออปชั่นสามารถซื้อถาวรได้ที่ 32.5 ล้านปอนด์ค่ะ และข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะแบร์นาร์โด ซิลวาสตาร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ออกมาบอกว่าทีมเรือใบของเขานะคะไม่กลัวเรอัลมาดริดในคู่ต่อกรรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันนี้นะคะซึ่งเรอัลมาดริดค่ะก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเป็นเจ้ายุโรปนะคะจากผลงานที่โดดเด่นแล้วก็เป็นเจ้าของสถิติคว้าแชมป์มากที่สุดถึง 13 สมัยด้วยกันนะคะโดยเมื่อฤดูกาลที่แล้วค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อกหักนะคะหลังจากที่ตกรอบตัดเชือกด้วยน้ำมือของเรอัลมาดริดมาก่อนนะคะที่สกอร์รวมทั้งหมด 6-5 นั่นเองค่ะหลังบุกมาแพ้เล็ก 2 อีกที่ซานติอาโกเบนาเบลนะคะ 3-1 ค่ะแต่ยังไงวันนี้นะคะก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะวันนี้นะต้องไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ